ขอแบนกลอยแดงผูกมือน้องข้าแล้วจันจะว่า อย่างไร ลูกน้อยกลอยตา สืบตามหา แก้วตา ของพี่
จนปัญญา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ ของพี่ไม่มีจะขาย จะขาย
คงไม่มีเพลงไหนจะแทนคำบอกลาได้ดีเท่าเพลงดังประจำตัวเพลงนี้นะคะ ข้าวไม่มีขายค่ะ ลูกหลานวงดนตรีศรเพชร ศรสุพรรณหรือว่าศรสุพรรณโชว์นะคะ เลือกเพลงนี้มาไว้อาลัยนักร้องดัง เพราะว่าบอกว่าจำได้แม่นยำเลยช่วงเวลาที่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตกับอาจารย์ศรเพชรค่ะ นี่เป็นหนึ่งในช่วงการแสดงไว้อาลัยศรเพชร ศรสุพรรณในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษเมื่อวานนี้นะคะ ที่วัดยางไทยเจริญผลอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งก็มีแฟนเพลงและเหล่าคนลูกทุ่งมากมายจริงๆ เห็นด้วยตาเนี่ยเป็นพันเลยนะคะ มาร่วมส่งศรเพชรเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งคุณอาสดใสรุ่งโพทอง เป็นเพื่อนรักที่รู้จักกันมากว่า ห้าสิบ ปีค่ะ ตั้งแต่เป็นนักร้องสายประกวดเหมือนกัน คุณอาสดใสบอกว่าวันนี้ก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะคะ ใจหายที่เพื่อนรักมาด่วนจากไปแบบนี้ แต่ก็เชื่อมั่นว่าทั้งผลงานและความดีของคุณอาศรเพชรจะอยู่ในใจเสมอ ส่วนอีกท่านหนึ่งเมื่อสักครู่นี้คุณจอมขวัญกัลยานะคะ บอกว่ามาเป็นนักร้องจนทุกวันนี้ได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีพ่อศรเพชรนี่แหละ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ฟังเพลงของพ่อศรเพชรมาตั้งแต่เด็กๆ เคยนำเพลงน้ำตาไอ้หนุ่มของคุณอาศรเพชรเนี่ยไปร้องในเวอร์ชั่นผู้หญิงด้วยล่ะค่ะ
เอามาร้องใหม่ แต่ว่าร้องในสไตล์ผู้หญิง ก็ยอมรับว่าบางทีตอนที่ท่านยังอยู่นะ ก็จะแบบเออล้อเล่นอะไร เอออะไรอย่างเงี้ยเวลาร้องอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำเสียงท่านค่อนข้างจะเอกลักษณ์มากเพราะท่านจะเลียนแบบยากทางเหนือเหนือไปเนี่ยวัดก็จะติดแม่น้ำเหมือนกัน จะเปิดเพลงของอาศรเพชรศรสุพรรณเนี่ยจนเราแบบมันเป็นความผูกพันเป็นความคุ้นเคยอ่ะมันจะได้ยินก้องคุ้งแม่น้ำยมนะคะ
ผมเนี่ยถือถือว่าเข้าวงการพร้อมกันเลย เป็นนักร้องประกวดมาด้วยกัน แล้วมาเข้าวงดำแดนสุพรรณด้วยกันอีก เอ่อจะพูดกับศรเพชรตลอดว่าเฮ้ย
นำเรียนท่านพลตำรวจโทปรีดินปิ่นแก้ว
ไอ้เท่ามึงอย่าไปไหนนะเรามีเองแค่สองคนนะเราก็คิดว่ามันเป็นความเสียใจที่ที่แฝงไว้ด้วยความภูมิใจนะ คนทั้งสุพรรณเอางี้ดีกว่าแล้วคนทั้งประเทศอะเท่าที่มาได้เนี่ยก็มากันโอ้โหแทบทุกคืน
ไทยอย่างสู
นอกจากนี้ยังมีเพื่อนพ้องร่วมวงการลูกทุ่งที่มาร่วมส่งอาศรเพชรเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ อย่างคุณอาสัญญาพรนารายณ์ค่ะ พี่ดำรงวงทอง พี่เด่นชัยสายสุพรรณ และที่ขาดไม่ได้ก็คือวงการตลกนะคะ ที่แทบแยกไม่ออกจากคนลูกทุ่ง หลายคนก่อนแจ้งเกิด ก็ขึ้นเวทีเก็บมุกเก็บประสบการณ์จากเวทีของอาศรเพชรนี่ละค่ะ อย่างพี่จิ้มชวนชื่น พี่หยองลูกหยี พี่บอลเชิญยิ้ม โดยเฉพาะอาดูดอกกระโดนนะคะ ตั้งใจเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะ เพราะว่าอาลัยเคยร่วมงานใกล้ชิดนะคะ เพลงดังของคุณอาศรเพชรนำมาร้องมาเล่นตามคาเฟ่ค่ะ ตลกก็มีรายได้กันทั้งเพลงข้าวไม่มีขาย แล้วก็เสียน้ำตาที่คาเฟ่ด้วย อาดูเปิดใจว่าสนิทคุ้นเคยกันดีค่ะ แม้คุณอาศรเพชรเนี่ยจะพูดน้อย แต่ห่วงใยพี่น้องเสมอถามไถ่นะคะ ก็จะเก็บความประทับใจอันนี้ไว้ การเดินทางมาร่วมงานจึงเป็นทั้งการร่วมอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย และอยากมาส่งกำลังใจให้ครอบครัวศรสุพรรณด้วยตัวเองค่ะ ลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
เช่นมองหน้าตาข้างบ้านสมัยก่อนจะมีไอเหี่ยวอะไอเหี่ยวฟ้าที่อยู่คณะผมเนี่ย แกก็หน้าตาแกก็เหี่ยวๆอะไรเงี้ยก็ร้องเพลงแล้วให้แกทำรีวิวเจอกันก็ยกมือไหว้กันแล้วก็รัก ในแนวเสียงของเขาแล้วก็เป็นคน น่ารักมาก เป็นคนเฉยไม่มีว่าใครอะไรทั้งสิ้น
ดีใจที่ยังรักเอ่อ ศรเพชรอยู่นะดีไม่ไม่ทิ้งกัน ทุกคนก็ยังรักแกเหมือนเดิม
อย่างเรื่องวงดนตรีที่เคยทำอยู่
พระ สมเด็จพระเทพนะครับพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
เราก็จะสืบสานต่อไป โดยทุกคนก็ให้ สัญญาว่าจะไม่ทิ้ง
กลับไว้นะครับไปที่บ้านนะครับเพื่อเป็นเกียรติ
จะไม่ทิ้ง วงทีมงานศรสุพรรณโชว์
แก่วง
อย่างบรรยากาศในงานที่เห็นก็เป็นการจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะ สมชื่อเสียงของคุณอาศรเพชรนะคะ ซึ่งพี่แขกสิริโชคลูกชายที่เมื่อสักครู่สัมภาษณ์ไปเนี่ยก็เป็นเสาหลักในการทำงานที่แบบว่าชนิดไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็มีนำข้าวของมาให้คุณพ่อด้วยอย่างที่เห็นนี่เป็นราวเสื้อผ้านะคะ เป็นชุดหล่อชุดเก่งที่คุณอาศรเพชรสลับสับเปลี่ยนขึ้นร้องเพลงบนเวทีมาตลอดหลายสิบปีนะคะ บอกว่าเป็นของสำคัญของคุณพ่อเลยค่ะ ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแล้ว ทางครอบครัวจะแบ่งอัฐิออกมาเป็นสองส่วนนะคะ คือส่วนแรกนำกลับไปที่บ้านตามความต้องการของคุณอาศรเพชร ก่อนที่ท่านจะจากไปบอกว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็อีกส่วนจะเก็บไว้ที่วัดยางไทยเจริญผลก่อน เตรียมนำไปลอยอังคารต่อไป ส่วนเมื่อวานนี้แฟนเพลงที่ไปร่วมงานนะคะ ได้รับแจกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นซีดีเพลงของคุณอาศรเพชรนะคะแจกจ่ายกันเป็นพันแผ่นเลย เพื่อเป็นการระลึกนะคะในพิธี แล้วก็เก็บไว้ได้ระลึกถึง ได้ฟังลูกเอื้อน ลูกคอทีเด็ดแบบนี้กันไปตลอดค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะ มีการบอกว่าจุดพลุ
ค่ะ
ส่งคุณอาศรเพชรจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นัด เป็นแสงอย่างนี้ค่ะ สวยเลยเหนือน่านฟ้าของที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็เต็มไปด้วยความรักความอาลัย ซึ่งทางครอบครัวบอกว่าจะทำให้ดีที่สุดสำหรับการจากไปของพ่อในครั้งนี้นะคะ
อืม
ก็เลยนี่แหละจำลองเป็นบรรยากาศเหมือนคอนเสิร์ตที่พ่อเล่นทุกวัน
อืม
คณะตลกเยอะมากคุณผู้ชม เพราะต้องบอกเลยว่าตลกเนี่ยผูกพันกับคณะศรเพชรมาก ให้งานเอามุกไปเล่นในคาเฟ่แจ้งเกิด หรือแต่ก่อนใครได้เล่นหน้าม่านของคุณอาเนี่ยถือว่าสุดยอดเพราะคนดูเนี่ยจะหลั่งไหลมาล้นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อา
คือเมื่อคืนมีโชว์ของพี่บอลเชิญยิ้ม เขาบอกว่ามุกที่พลาดไม่ได้เลย
อืม
ก็คือต้องร้องเสียน้ำตาที่คาเฟ่ แต่ร้องไล่กันไปทีละคนว่าใครจะเสียงสูงได้เท่ากับคุณอาศรเพชร
อืม